ล่าสุด FC นะฮะ ใบยางนะฮะ จะไปไหนครับ ใบยางนะครับ ใบยางจะไปไหนครับ โอ้โห อย่าบอกใครเชียวนะฮะ ใบยางไปหลบใต้ต้นไม้นะฮะ ไปหลบร่มเงาต้นไม้นะ FC มันร้อนนะฮะ ใครเก่งๆ ช่วงนี้ยังต้องยอมนะฮะ ร้อนแบบนี้ แดดก็จะร้อนอบอ้าว อบอ้าว อบอ้าว นุกกี้ก็ตอนนี้นุกกี้ก็จะไม่ไหวแล้วนะ จะเป็นลมนะ ผมรู้เลยนะ เพราะว่าขนาดผม ผมยังไม่กล้าออกแดดแล้วตอนนี้ FC ผมก็วินเหมือนกันนะฮะ ทำไมมันร้อนแรงขนาดนี้วันนี้ ขอบคุณน้ำเย็นๆนะฮะ ร้อนมากเลย สวัสดี FC ทุกท่านนะ ตอนนี้ผู้อพยพผู้ลี้ภัยความร้อนนะ รถกัปตันดัมซิ่งก็มาจอดด้วยกันนะฮะ สามหนุ่มสามมุมนะ ตอนนี้ร้อนมาก FC นะ หนุ่มและนองนะ สงสารรถนะ ผมก็เพิ่งไปล้างมา FC นะ ขาวจั๊วะกว่าเพื่อนได้วันสองวัน ก็โอเคอยู่นะครับ อย่างน้อยห้องเครื่องสะอาดนะครับ เราสงสารรถเพราะว่าจอดตากแดด เบาะอุปกรณ์นะครับ ข้างในรถ มันคงไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆรถเรามันอยู่ในร่มนะ กัปตัน สงสารรถมาก จอดตากแดดนะ FC ดูบรรยากาศแล้วก็นี่แหละครับ FC นะ ทำงานด้วยความยากลำบากนิดนึงนะครับนะ ฝากเป็นกำลังใจชมคลิปให้พวกเราด้วยนะครับนะ ช่วงนี้ก็เป็นเหมือนช่วงพักเหนื่อยกันนะครับ ซึ่งแดดร้อนทำให้เราเพลียเร็วมากเลยวันนี้นะ รู้สึกว่าหมดแรงนะครับ หรืออาจจะหิวข้าวหรือเปล่านะ ใกล้เที่ยงนะช่วงนี้ครับ ก็เราไม่มีไฟฟ้าใช้นะ จะทำอะไรก็ลำบากนะครับนะ ไฟฟ้าไม่มี ทำงานด้วยความเหนื่อยยากนิดนึงนะ อ้าว บ่าวนุก็มาแล้ว บ่าวนุขี่มอเตอร์ไซค์มาเหรอวันนี้นะครับ FC นู่นนะ บ่าวนุ บ่าวนุมาแล้ว ตอนนี้ก็ย้ายเครื่องปั่นไฟเนาะจากบ้านพี่หนิงพี่เมย์นะ ตอนนี้เสียงเงียบแล้วนะครับ ก็ทีมช่างก็จะดำเนินการลุยงานในส่วนของลานองค์ปู่นะครับผมนะฮะ ตอนนี้เครื่องปั่นไฟนะครับ ถูกย้ายมาที่ลานองค์ปู่แล้วนะครับ เบาหูขึ้นเยอะเลยครับช่วงนี้นะ เครื่องปั่นไฟดับลง สงสัยผู้ผลิตเครื่องปั่นไฟต่อไปต้องทำแบบ เสียงเงียบนะฮะเสียงเงียบๆนะฮะ ให้เสียงเบา เบาๆน้อยที่สุดนะหรือไม่งั้นก็ต้องเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะแต่ว่าไฟน่าจะไม่พอนะ มันต้องใช้หลายแผงหรือเปล่านะ FC ให้มีความรู้เนาะ พลังงานแสงอาทิตย์ที่ใช้กับเครื่องเชื่อมนะฮะเนาะต้องใช้กี่แผงเนาะถ้าเป็นโซลาร์เซลล์เนาะ เพราะว่ากำลังวัตต์มันอาจจะไม่พอ อ๋อนิกกี้เห่านะเห่าพี่ตัวมอนนะอยู่ครัวกลางนะ FC โอ้เพิ่นมาเอาน้ำแข็งเนาะมาเอาน้ำแข็ง มาเอาน้ำแข็งมาเอาน้ำแข็ง นิกกี้เห่าพี่ตัวมอนขนาดเห็นอยู่เป็นหลายอาทิตย์แล้วนะครับเนี่ยยังเห่านะฮะ ก็นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ 11:42 น.นะ FC โอ้ลมเย็นเย็นพัดมาแล้วว้าว โอ้โหค่อยยังชั่วขึ้นเยอะเลย <sighs> สดชื่นขึ้นครับ อากาศ แปลกอย่างหนึ่งที่เมฆที่นาลุงพลนี่สวยสวยนะ FC นะเมฆสวยมากเดี๋ยวจะเอาให้ FC ชมด้านหลังนะ นี่ครับ จุด อยู่ที่โคกหนองนาลุงพลเนี่ย เมฆที่นี่สวยมากเลยนะครับมีแบบหลายๆรูปแบบหลายๆรูปร่างนะครับ ท้องฟ้าสวยนะครับ เหมือนในรูปโลกที่เราดู เวลาเราเรียนวิทยาศาสตร์ ใช่ไหม เราเรียน เมฆที่เราเห็นกันนะครับในทีวีสารคดีนะครับ อยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกนะครับ โลกเราสีฟ้านะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็ บรรยากาศก่อนเที่ยงนะก่อนที่สองแอดจะไปกินข้าวนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ